คือลูกป่วยอะลูกเจ็บสิบเนี่ยพ่อแม่เจ็บไปพันแล้วอะคือพอเห็นว่าลูกป่วยแล้วยิ่งโควิดเนี่ยนะเป็นโรคใหม่เนี่ยทุกคนก็พร้อมอยากจะให้ลูกเข้าโรงพยาบาลกันทั้งนั้นไม่มีใครอยากจะแบบเอ้ยลูกจ๋าเดี๋ยวลูกอยู่ที่บ้านนะเดี๋ยวแม่รักษาให้มันไม่ค่อยมีอะค่ะคุณหมอคุณหมอจะแนะนำยังไงวิธีการรักษาเด็กๆอะคะอืม
ใช่ อันนี้ อันนี้ เนี่ยเข้าใจนะเห็นนะเพราะเพราะลูกป่วยนี่พ่อแม่จะป่วยหนักกว่าลูกอีก
ใช่ค่ะ
ลูกเล่นปกติแล้วแต่แม่นี่กลุ้มใจเป็นห่วงเนี่ยกลัวลูกจะเป็นอะไรไปแต่จริงนี่ใหม่ๆเราก็กลัวอย่างนี้นะแต่พอหลังจากเวลาผ่านระยะหนึ่งปีสองปีเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วว่าเด็กนี่ไม่เป็นไรเลยเขามีอาการ
อืม
แล้วก็หายเองหมดเลย
ค่ะ
ระบบภูมิเขาดีท่านเราก็สบายใจได้ว่าเราก็เพิ่มไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าที่แล้วมาที่แล้วมาเห็นนะเอาเอาครูเคยไปแยกทั้งโรงเรียนอนุบาลปรากฏเด็กเล่นผู้ใหญ่ต้องมาเล่นกับเด็กด้วยเพราะเด็กแกไม่ได้เป็นอะไรเลย
อืม ค่ะ งั้นสมมติว่าอ่ะสมมติว่ายกตัวอย่างนะสมมติว่ามีเด็กคนหนึ่งอายุอาจจะสักประมาณเอ่อกำลังเข้าโรงเรียนเนาะสักอ่าห้าขวบ ปรากฏติดเชื้อ test ออกมาแล้วเนี่ยนะคะ อาร์ ที พี ซี อาร์ เอ ที เค ออกมาแล้วติดเชื้อ เราจะแบ่งวิธีการรักษาน้องยังไงคนหนึ่งมีอาการกับคนหนึ่งไม่มีอาการเราจะดูแลน้องยังไงคะ
คนถ้าไม่มีอาการเลยเราก็ให้ อยู่ที่บ้านดู ให้รักษาตามอาการเป็นไข้ยาลดไข้มีน้ำมูกอะไรเงี้ยไปตามอาการ
ค่ะ
แต่เริ่มมีอาการไข้มีอะไรเงี้ยเราให้ยานะ แต่ถ้าอาการไม่หนักไม่บวมไม่เอ็กซเรย์ปอดแล้วก็ปกติไม่มีอะไรเลยก็รู้ว่าพวกนี้หายเองหมดอะเขาอาจจะให้เราอาจจะให้ยา
ยาอะไรคะ อืม อืมคือครั้งแรกต้องไปหาคุณหมอก่อนไหมพอรู้ว่าพอรู้ว่าติดโควิดต้องไปหาคุณหมอก่อนไหมคะในครั้งแรก
ให้ยา ควรจะ ควรไปให้ให้หมอประเมินดูว่าเขาเป็นแบบไหน
อืม
จะได้รู้ควรจะ รักษาแบบไหนที่ที่ระเบียบที่ออกมาเนี่ยเพื่อว่าถ้าเราทุกคนเนี่ยเด็กเป็นเยอะมากไปโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลหมดไม่มีโรงพยาบาลให้อยู่
อ๋อใช่ใช่
เยอะ แย่เลยกลายเป็นคนไม่หนักอีก
เตียง อืม
แล้วก็พอเป็นแบบเข้าฮอสพิทอลไอ้เข้าแบบถึงอยู่บ้านแล้วแต่เป็นเข้าเกณฑ์โรงพยาบาลนี่นะต้องมาส่งอาหารส่งยาให้พ่อแม่วุ่นวายหมดเลย
ค่ะ
จริงๆพ่อดูแลเองได้อยู่แล้วไม่ต้องมานั่งเอาอาหารส่งให้เขาอะ
ค่ะโอเคทีนี้ย้อนย้อนกลับไปที่เคสที่เป็นตุ๊กตาสมมุติอะพอไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็อาจจะมีการสั่งยาหรือไม่สั่งยาก็ได้ใช่ไหมคะซึ่งอันนี้ซึ่งอันนี้ยาที่เด็กๆกินเนี่ยคือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอหรือว่าคุณแม่ก็บอกว่าอะในเมื่อคุณหมอบอกว่าดูแลตามอาการน้องเป็นไข้ก็ให้กินยาลดไข้หรือว่าเป็นหวัดก็ให้กินยาแก้แพ้อะไรเงี้ยได้ไหมคะมันต้องดูยังไงอะคะ
ที่บ้าน ต้อง อาจจะไม่ให้ยารักษาตรง อันนี้แพทย์จะแนะนำให้นะว่าถ้าอาการเนี่ยไม่มีเลยก็บอกรักษาตามอาการก็อาจจะให้ยาไปสำหรับยาลดไข้ยาเป็นหวัดธรรมดาไป
อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าไอ้เด็กเริ่มมีอาการมันมีไข้ขึ้นมีอะไรต่างๆอาจจะหายใจผิดปกตินิดหน่อยเขาจะให้ยานะให้ยาฟาวิพิราเวียยาที่สำหรับในฆ่าเชื้อไวรัสแต่ต้องเข้าใจนะ ยาฆ่าเชื้อไวรัสเนี่ย เอ่อไม่ใช่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็ต้องให้ตอนแรกๆด้วย ถ้าเป็นนานๆแล้วก็ไม่ได้ผลเราก็จะให้กินยาต้นๆเลยว่าให้ยาไปสี่ห้าวันกินแล้วก็เลิก ก็ไม่มีอะไร